สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ ประธานช้อลดาวัลย์นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่วัดเพลงจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะช้อลดาวัลย์เนี่ยก็เคยได้มาดูตามหลักฮวงจุ้ยให้กับสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยแต่เดิมเนี่ยชื่อว่าวัดเพลงร้าง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ ชื่อวัดเนี่ยเหลือแค่วัดเพลง ก็คือหลังจากที่ช้อลดาวัลย์ได้มาดูหลักฮวงจุ้ยต่างๆ ในครั้งที่แล้วค่ะมี
ก็ตัดคำว่าร้างออกไป
ใช่ค่ะ ได้ ดูตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยของสถานที่วัดแห่งนี้มีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างคะ
คือใหม่ๆที่คำว่าร้างเนี่ยเพราะว่า ก็คือไฟก็ดับอะ เหลือ อยู่ที่เฉพาะองค์พระแค่นั้นเองนะคะยังไม่สว่างเท่านี้อันนี้ก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมให้สว่างมากขึ้นก็พระประธานท่านก็มีพลังแล้วแล้วก็ ข้างหน้ามีติดไฟแล้วใช้ได้ <coughs> ก็แต่ว่าที่เราเดินเข้ามาเนี่ยไฟอันนี้ปิดหมดเลย ถ้าปิดหมดตลอดเวลาเนี่ยก็จะไม่มีคนมาเข้าวัดทำบุญ เห็นพระอาจารย์ท่านโทรมาว่าไม่มีคนเข้าวัดมาทำบุญเลยก็เลยต้องมาดูแต่ปรากฏว่ามันก็เกิดจากไฟที่เราปิด คือประตูเนี่ยเปรียบเหมือนปากคนเราต้องกินข้าวก็คือเป็นทางเข้าของทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าเทวดาก็เดินก็จะพาคนเข้ามาทำบุญอะไรแบบนี้ไงแต่ถ้าเราดับไฟเทวดาท่านมองไม่เห็นแล้วนี่มันมืดแล้วเพราะฉะนั้นก็เราจะต้องเปิดไฟเนี่ย
อืม ค่ะ
<coughs> 3 ดวงเนี่ย24 ชั่วโมงพระอาจารย์ไม่ต้องไปขี้เหนียวเวลาคนเข้ามาทำบุญเนี่ยค่าไฟมันเหลืออยู่แล้วนะคะถ้าเราไปคิดว่าประหยัดแล้วเราก็ดับไฟไง คนจะไม่เข้ามาทำบุญเราก็จะต้องเป็นทุกข์นะคะ <coughs> วิธีการแก้ไขแค่นี้แต่ไฟด้านนอกอันนี้ก็ไม่ทราบว่ากลางคืนมีไฟไหมแต่ว่าไฟต้องติดแบบนี้ <coughs> ติดอย่างนี้กับข้างนอกเหมือนกันอีกชุดหนึ่ง นะ แล้วก็เปิดไว้กลางคืนก็ต้องเปิดไว้ไม่ใช่ปล่อยให้มืดมืดเนี่ยพวก ภูตผีก็จะมายืนบัง
ข้างบน
ที่ได้แก้เรื่องแหลมที่ให้เอามาปิด
เรื่องแหลม มันสัญลักษณ์อะไร
อ๋อแหลมๆก็ <coughs> คือทาง <coughs> กรรมการวัดเขาก็ได้ปิดอันเนี้ย
ครับ
ปิดความแหลมแล้วก็คือการก็จะไม่มีการทำร้ายกันเพราะว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วก็ได้ข่าวว่า พระที่วัดนี้อยู่ๆก็ถือมีดขึ้นมาไล่แทงคนน่ะไล่แทงคน
อันนี้ มาไม่ทันนะคุณโยม
เกิด
อ๋อ
พระอาจารย์ยังไม่ได้เข้า
อันนั้นเข้าไปแล้วครับ
มันห่างกันแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ถ้าผมมาอยู่ปุ๊บหายหมดเลย
ก็มันเกิดจากสิ่งนี้
ก็ตั้งแต่ติดอันนี้ไงตั้งแต่ปิดแหลมๆปั๊บเขา ก็จะหายไปเพราะว่าภูตผีวิญญาณสิงร่างเขาไงเขาก็จะถือมีดไล่แทงคนนู้นคนนี้
ครับ ไล่แทงชาวบ้าน
ค่ะพอเราปิดตรงแหลมๆเนี่ยก็คือ
ความสงบเกิดขึ้น
วิญญาณก็จะหายไปวิญญาณที่จะทำร้ายคนก็จะหายไปก็ จะสงบทันทีไม่มีเรื่องแค่นี้เองนะคะเนี่ยพอเราปิดแค่นี้เองนะความแหลมเนี่ยอาจารย์บอกว่าคือการทิ่มแทงเขาถือมีดไล่แทงคนในวัดเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
นะคะ อันนี้
แล้วจุดที่สองที่แก้ก็คือหลังองค์พระไม่ควรมีประตูทางเข้าทางออกปัจจุบันทำให้วัดแห่งนี้มี
อันนั้นเขาลั่นกลอนแล้วไม่เป็นไรแก้ไปนะคือการลั่นกลอน
ครับ คือปิดตายใช่ไหมฮะ
ลั่นกลอนแล้วใช้ได้
อ๋อถ้าลั่นกรก็คือเป็นปิดด้านหลังองค์พระ
ค่ะ ก็มีบอกให้ท่านลั่นกลอนแล้วกุญแจโยนลงน้ำไปเลยคือ
อ๋อ
ห้ามเปิดอีก <coughs> นะคะ
จากวันนั้นมีพระอาจารย์องค์เดียวตอนนี้มีเพิ่มมาเป็น10แล้วนะ
ค่ะก็หลายองค์เนาะก็เข้าออกใช่ไหมพระอาจารย์
หลายองค์
ก็เขาจะมาไหว้เขากลับแต่ว่าเขาคือ
ประจำวัดมีบ้างไหมครับพระอาจารย์
จำวัดก็คือพระครูก็อยู่นี่3
ครับ
ปีแล้วครับก็มีลูกศิษย์มาอีก2 รูปเป็น3 รูป
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็ถือว่ามีพระอยู่แล้วใช้ได้
ค่ะ
ครับครับนี่แค่สองสิ่งนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าวัดไหนที่เกิดเรื่องแบบนี้คล้ายๆกันนี้ดูเป็นตัวอย่างว่าซ้อมเมื่อปีที่แล้วได้มาแก้หลักฮวงจุ้ยตรงนี้
ค่ะ 2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะฮะก็ทำให้มีพระสงฆ์เพิ่มขึ้นอันนี้สิ่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของการแก้ฮวงจุ้ยของคณะทำงาน
ไม่หักคือไม่ร้างมีพระมาประจำอยู่แล้ว3
ครับ
รูปค่ะ
ครับการที่ซ้อมไม่สามารถจะไปได้ทุกวัดได้เนี่ยสื่อตรงนี้จะช่วยได้เยอะก็คือให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่สอลดาวัลย์ ปวีณชัยนะคะได้มาดูหลักฮวงจุ้ยในเรื่องของวัดเพลงเนี่ยที่ต้องแก้ไขก็คือเรื่องของแหลมของตัวแหลมแล้วก็การที่ปิดประตูด้านหลังของตัวโบสถ์นะคะซึ่งก็ทำให้วัดเพลงร้างนะคะจากที่เป็นวัดเพลงร้างเนี่ยในตอนนี้ก็ได้มีพระสงฆ์ได้มาอยู่จำวัดที่นี่แล้วนะคะ
ครับ จำวัดที่นี่
ค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ มีอยากจะให้ประธานซ้อลดาวัลย์เนี่ยได้ไปดูหลักฮวงจุ้ยให้กับวัดต่างๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูล
ค่ะ คือ เรื่
รายละเอียด
<coughs> องพระเนี่ยก็มาจำวัดแล้ว3
ค่ะ
รูปนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วครบค่ะแต่ว่าการที่ไม่มีคนมาถวายปัจจัยทำบุญเนี่ยก็
อ๋อ ใช้ได้นะ ไม่ให้ล้าง
อืม
เพราะว่าฮวงจุ้ยเกิดจากไฟ3ดวงเนี่ยปิดอยู่
ค่ะ
ปิดปั๊บ ปิดนานแค่ไหนไม่ทราบแต่การที่ปิดเนี่ยแล้วเกินจาก3 วันก็ถือว่าจะไม่มีคนเข้าวัดละ จะคนจะไม่มาทำบุญเนี่ยถ้าพระครูวิทย์ไม่โทรมาเราก็ไม่มา
อ๋อ
ไม่มีคนเข้าวัดนะคะ
ยังนำบุญมาที่นี่และสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงข้างในเนี่ยมาครั้งแรกไม่สะอาดแต่ตอนนี้พระอาจารย์ได้แก้ก็คือปิด
ตอนนี้สะอาดค่ะ
พระครูได้ทำหมดแล้วครับ
ประตู แล้วก็ปิดมุ้งลวดให้เนี่ยคือกั้นแก้
ค่ะค่ะ
กันนกเข้ามา
ขี้นก
ไม่ให้มาขี้อย่างเงี้ยสกปรกนะคะ
ขี้
ครับ
ก็ถือว่าคือปัญหาเรื่องการไม่มีพระอยู่ก็คือล้างก็คือได้แก้ไปแล้วแล้วต่อไปก็คือการเปิดไฟตลอดอย่าปิดก็จะมีคนเข้ามาทำบุญและด้านหน้าด้วยควรพระอาจารย์คือไม่ต้องขี้เหนียวถ้าเวลาคนเข้า
มีไฟ
พระครูไม่เคยขี้เหนียวครับพระครู
มาทำบุญ ไม่ใช่ทำบุญแล้วเห็นบอกพระอาจารย์บอกว่าดับไฟเพื่อประหยัดเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยอันนี้ ประตูเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยกลางวันไม่เปิดควรจะเปิดทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อส่งพลังให้ไฟนี่มัน ทำเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นมีเทวดาจะพาคนมาทำบุญนะมาใส่มาถวายสังฆทานบ้างเงี้ยก็คือปัจจัยนะคะถ้าพระอาจารย์ยังคงปิดเนี่ยมันจะไม่มีคนเข้า
ครับ
เอ๊ะนี่มาทำอะไรทำบุญเหรอ พอเปิดไฟแป๊บเดียวมาเลย
เห็นไหม
เห็นไหมพระอาจารย์เห็นไหมพอเปิดไฟปั๊บมาเลยเห็นไหม
นั่งรอแป๊บนึง
โอ
เนี่ย
้
เห็นไหมแป๊บเดียวเอง
ใช่ค่ะ
ครับนั่งรอเลยครับท่านทุกท่านครับนั่งเข้ามาเลยครับเข้ามา
เอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มานั่งที่นี่ครับมานั่งที่นี่
เลย ครับ
อ๋อมาทำบุญนะมาทำบุญเห็นไหมถ่ายเอาถ่ายรูปเนี่ย
ค่ะตอนนี้ก็มีญาติโยมชาวพุทธนะคะได้เข้ามาทำบุญ
เดี๋ยว
กันประตูให้ด้วยครับเดี๋ยวนกบินเข้าครับ
ค่ะ
เอาถ่ายตอนยืนก็ได้ตอนยืนว่าเขาเพิ่งเข้ามา
อันนี้เขา
อาหันหน้ามากล้องค่ะกล้องค่ะ
หันหน้าเข้ากล้องหน่อยครับว่าเรามาหรือ
มาทำบุญใช่ไหมคะ
ทำบุญ
อ๋อเห็นไหมพอเปิดไฟแป๊บเดียวมาเห็นไหม
ห่างๆกันนี่อย่าชิดกันโควิด
เห็นไหมพอเราพูดเสร็จว่าต้องเปิดไฟนะจะมีคนมาทำบุญพอเปิดไฟแป๊บเดียวมาเลยเห็นไหมก็ทันหันแป๊บเดียวศักดิ์สิทธิ์พระที่นี่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพียงแต่เราไปดับไฟท่านไง
ใช่ ค่ะ
ครับ
นะคะก็อันนี้ได้เห็นพิสูจน์ได้เห็นชัดเจนนี่ปาฏิหาริย์
นี่มาจากไหนกันครับ
มาจากวัดมหันนภารามค่ะ
เห็นเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
เคยมาบ่อยไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ฮะ ไม่เคยเห็นไหมพระอาจารย์ขนลุก
อ๋อมาครั้งแรก
บอกว่า100
เนี่ย
ปีก็โอ้ย
เหรอไม่เคย
ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมไม่น่าเชื่อพอดีเพิ่งเปิดไฟเนี่ย
เห็นไหม
ท่านก็เข้ามา
ไก่มาครั้งแรก
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เข้ามาเลยครับ
นี่ไงเพิ่งมาครั้งแรก
พี่แหม่มใจ
เห็นไหม
พี่แหม่มยืน
นี่เห็นไหม
ยื
วิ
นเข้ากล้องผมก่อน
ธีพิสูจน์เห็นแล้ว
จะได้ถ้าญาติโยมจะ
ใช่ค่ะ
พอเปิดไฟปั๊บมาทันที
ได้ดู
มาครั้งแรกด้วย
ทั้งที่
FC นั่นแหละ
ช่องไหนคะ FC เนี่ย
<laughs>
ค่ะค่ะทั้งที่ท่านไม่เคยมานะเนี่ยนี่เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมปาฏิหาริย์การเปิดไฟแค่นั้นเองเดี๋ยวนั้นเลยได้เห็น
FC ครับ ครับ
ค่ะค่ะสาธุค่ะสาธุโอ้
สาธุนะครับ
แล้วแม่มาจากไหนเหรอคะ
ขนลุกเลย ก็
ละสองคนไง
ค่ะ การที่เราเพิ่งพูด ท่านพระครูท่านบ่นว่าโทรมาบอกว่าโยมมาดูให้หน่อยสิมีพระไม่ล้างแล้วแต่ทำไมไม่มีคนมาทำบุญเลย ก็เลยวันนี้เลยรีบตั้งใจมาดูว่าเพราะอะไรปรากฏว่ามาถึงเนี่ยไฟตรงหน้าประตูดับหมด <coughs> การที่ไฟหน้าประตูดับหมดนี่นะคนจะไม่เข้าวัด นะคะพอคนไม่เข้าวัดท่านก็บ่นไม่มีเงินไม่มีปัจจัยมาใช้จ่ายอะไรแบบนี้ค่ะแต่พอวันนี้เขามาสั่งให้ท่านเปิดไฟเปิดไฟปั๊บทั้งชุดเลยเฟรนชิพเนี่ย5 ท่านเนี่ยไม่เคยมาเลยนะ
ไปดูนั่งไปดู
ไม่เคยมาก็อยู่ๆก็มาเพราะเราเปิดไฟแค่นี้เอง
เรียก มาเลยทีเดียวเลย
เนี่ยพระอาจารย์มาด้วยค่ะ
เอาเชิญเลยนิมนต์
เนี่ย เห็นไหมนี่ไงมาเยอะแยะเลย
มาจากวัดมหานภาราม
โอ้นี่มาครั้งแรกเลยใช่ไหมเห็นไหมปาฏิหาริย์
นี่ค่ะแจกลง
ค่ะ
ค่ะค่ะสาธุแล้ว
ท่านมาแจกทานที่นี่บ่อยค่ะ
แต่ยังไม่เคยมาที่นี่ใช่ไหม
แต่ไม่เคยเข้าวัดนี้
โอ้โหไม่น่าเชื่อปาฏิหาริย์เห็นไหมไม่เคยมานะคะนี่มาครั้งแรกค่ะ
เชิญนะครับ FC ทุก
นักบุญเนี่ยชาวพุทธเนี่ยก็เพิ่งจะเดินเข้ามาเนี่ยประมาณเกือบ10กว่าท่านเนี่ยซึ่งมันเป็นไปได้ไงปาฏิหาริย์มากนะเพราะว่าท่านทั้งหลายบอกว่ายังไม่เคยมาที่วัดนี้เลยพอเราเปิดไฟปั๊บท่านเดินเข้ามา10กว่าท่านนะมันเป็นไปได้ยังไงนะบอกว่าไม่มีคนมาทำบุญนี่แหละนี่แหละเข้ามาละเห็นไหมแล้วพูดไม่ถึง5 นาทีแค่นั้นเองนี่ฮะนี่คือปาฏิหาริย์พระอาจารย์ได้เห็นแล้วใช่ไหมนี่แหละคือปาฏิหาริย์นะคะเพราะฉะนั้นจะห้ามปิดไฟนะด้านหน้าควรจะติดไฟ3ดวงแบบนี้เหมือนกันคนจะเข้าวัดตลอดเวลาเลยนะคะสรดา
การเปิดไฟ
ดีใจค่ะได้มาเจอที่นี่ค่ะ
มาจากไหนนะ
ค่ะค่ะ
มาจากวัดมหันนภารามของหลวงพ่อพระร่วงทองคำค่ะ
มาเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกค่ะวัดนี้แต่มาแจกทานหลายรอบแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่วัดนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะคุณ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะนี่มาครั้งแรกนะเนี่ย
ค่ะ มาครั้งแรกค่ะ
ปาฏิหาริย์นะเนี่ย
จ้ะที่ได้เจอซ้อก็ดีแล้วค่ะ
ใจมากมานึกไม่ถึง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยสนุก
ค่ะคุณผู้ชมคะและหลังจากที่เราได้บันทึกรายการกันอยู่นะคะก็ได้เกิดปรากฏการณ์ที่แบบปาฏิหาริย์นะคะก็คือสิ่งที่ประธานซอลดาวัลย์นะคะได้มาดูในหลักของแหลมของอุโบสถแล้วก็การปิดประตูทางด้านหลังของโบสถ์นะคะแล้วก็การเปิดไฟ
ปาฏิหาริย์ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ชาวพุทธเนี่ยมาทำบุญมากขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็หลังจากที่เรากำลังถ่ายรายการกันเลยนะคะก็ได้มีชาวพุทธเนี่ย
ค่ะ 10 กว่าท่าน
เข้ามา
เนี่ย
ร่วมทำบุญค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รับชมรายการก็สามารถมาทำบุญกันได้ที่วัดเพลงจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเตยแล้วซ้อลดาวัลย์นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศภายรอบวัดเพลงกันเลยค่ะ
รอบวัด ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันภายนอกของบริเวณอุโบสถนะคะก็เป็นภายรอบวัดเพลงนะคะซึ่งหลังจากที่เราอยู่ในอุโบสถเนี่ยก็ได้เกิดปาฏิหาริย์นะคะซึ่งมีพี่น้องชาวพุทธเป็นจำนวน 12 ท่านมาร่วมทำบุญค่ะ
12 ท่าน
โดยไม่ได้นัดหมาย
โดยไม่ได้นัดหมายหลังจากที่
ขณะที่ซอฟพูดกำลังพูดพอดีเลยว่า
ใช่ค่ะ
ท่านอย่าปิดไฟนะถ้าท่านปิดไฟตรงประตูนะจะไม่มีคนมาทำบุญนะ
ค่ะ
พอเราเปิดไฟปั๊บไม่ถึง2 นาทีเอาละมากัน12 ท่านเลย
ค่ะต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้ว
ชาวพุทธค่ะศักดิ์สิทธิ์มั้ง คือท่านศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ ซอได้ดูบริเวณภายนอกนี้แล้วอะค่ะ
ข้างนอก จะเพิ่ม
เป็นยังไงบ้างคะ
ด้านนอก
ก็
ด้านนอกมีอะไรต้องแก้ไข
ฮวงจุ้ย ไม่ผิดค่ะทำถูกต้องแล้วโบสถ์ แล้วก็รอบๆวัดก็อันนี้ไม่ผิดคือผิดที่ว่าท่านไปดับไฟไง
ค่ะ อ๋อ
จุดแรกคือไฟตรงทางเข้าประตูใหญ่เลย ต้องมี
ถ้าจะไปโซลาร์เซลล์อยู่นอกตัวโบสถ์มันไม่ใช่ต้องติดตัวโบสถ์เอง
อ๋อต้องติดที่ตัวโบสถ์เลย
ใช่ค่ะ ติดผิดแค่นี้ คนก็ไม่เข้าวัดไม่ทำเป็นพระเห็นพระครูท่านก็บ่นโอ้คนไม่เข้าวัดทำบุญเลยท่านมันก็อยู่แล้วก็
เพราะซ้อมมาไม่ถึงวันเนี่ยคนก็หลั่งไหลมาเลย
ไม่ใช่ไม่ถึงวันไม่ถึง5 นาที <coughs> นะคะเพราะว่าซอกำลังพูดบอกว่าเนี่ยท่านจะดับไฟตรงประตูทางเข้าไม่ได้นะถ้าท่านดับไฟจะไม่มีคนมาทำบุญนะ
ไม่ได้
พอติดไฟเสร็จไม่ถึง3 นาทีท่านนั้นเองเข้ามา12ท่านทั้งที่12ท่านนี้ท่านบอกว่าไม่เคยมาที่วัดนี้เห็นไหม
ไม่เคยมา และไม่ได้นัดหมายเลย
เนี่ยปาฏิหาริย์พระประธานท่านศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่ออู่ทองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะที่จริงท่านศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราทำดีๆจะรุ่งมากทีเดียววัดเนี่ยจะรุ่งมากทีเดียวนะคะอันนี้เป็นแบบ คือเสียดายว่าคนอยู่ก็ไม่ค่อยรู้ก็ไปดับไฟซะนี่
ไม่เคยรู้
อืม
นะคะเสียดายอย่างนี้
ครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านพระครูก็ได้รับฟังในมูลเหตุของซ้อแล้วก็เชื่อศรัทธาเพราะว่าสิ่งที่เขาได้แก้ไขก็คือทาง
ค่ะ
ด้านในเนี่ยเห็นชัดเจนคือปิดตัวแหลมแล้วก็ปิดประตูตายข้างหลัง
เพราะว่าก่
และสิ่งที่ก็ขายก็คือเรื่องไฟใช่ไหมครับ
อนหน้านี้ตัวแหลมเนี่ย <coughs> จั่วเนี่ยแหลมเฟี้ยวเนี่ยมันเกิด <coughs> เมื่อ3 ปีที่แล้วก็เกิดเรื่องที่ว่าพระเนี่ยที่อยู่ในวัดนี้อยู่ๆก็ถือมีดไล่
ทะเลาะกันครับ
อืม
แทงพระด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
จนพระครูอยู่ไม่ได้ต้องหนีนะคะ
อืม
วิธีแก้ก็คือมันจะมีจั่วอยู่ในตัวโบสถ์ <coughs> อยู่หน้าองค์พระพอดีที่เป็นทรงนี้นะคะก็บอกให้ ทำลายทิ้งไปซะมาให้ลบตัวแหลมคมออกไปปรากฏว่าเขาก็เอาแผ่นเอาง่ายๆเอาแผ่นไม้เนี่ยสี่เหลี่ยมแปะติดตัวแหลมๆเนี่ยคือ
อ๋อ
แก้ได้เลย
แปะปิดแหลมๆแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
พระที่เอามีดมาไล่แทงคนแล้วอยู่ๆท่านก็หายไปเลย
อ๋อคือทำยังไงก็ได้ให้แหลมมันหายไป
คือพวก หายไปใช่เพราะนี้พวกนี้จิตวิญญาณภูตผีไงมันสิงร่างเขาไงเ
อ๋อ
ค่ะ
อามาถือมีดไล่ทิ่มแทงอยู่แบบว่าบ่อยมากวันเว้นวันอย่างเงี้ยทำให้พระสงฆ์ท่านอยู่ไม่ได้ต้องหนีกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงบันไดทางเข้าตัวโบสถ์นะคะซ้อ
เป็นสี่ได้ไหม
ก็ อันนี้เราถ้าเราประเมินว่ามันเป็นชานพัก ซะที่เหลือก็เป็นบันได3ขั้นเราประเมินแบบนั้นแล้วกันนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่า ไฟเนี่ยเรื่องใหญ่ทำให้คนไม่เข้าวัดทำบุญชุดนี้เนี่ยไม่เคยมาที่วัดนี้เลย
ครับ
นะคะพอเราเปิดไฟปั๊บเข้ามาทันที
ค่ะ
ปาฏิหาริย์นะคะ
ปาฏิหาริย์มากๆซึ่งเราก็ได้เดินวนรอบองค์พระ
ค่ะ
สามรอบ
สามรอบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าทุกอย่างฮวงจุ้ยไม่ทำลายมันนะคะก็ความเจริญรุ่งเรืองของวัดคนมาจะทำบุญเยอะแยะเนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้น12ท่านมากันละเต็มเลยเต็มโบสถ์เลยนะคะต่อไปก็จะรุ่งเรืองนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย
อืม
<coughs> ต้องเข้าใจเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟถ้าท่านไม่เข้าใจถ้ากับท่านไปทำลายเขาตลอดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดสิ่งที่เป็นอัปมงคลเรื่องร้ายๆเช่นเอามีดไล่แทงคนอย่างเงี้ยคือพระท่านน่ะ ก็มีแต่เรื่องเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขมันง่ายนิดเดียวเพียงแต่ท่านลืมไปใช่ไหมพวกท่านลืมไป ก็
ค่ะ
เกิดแต่ความเดือดร้อนเสียหายขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่วิธีแก้มันก็ง่ายนิดเดียวแค่ติดไฟแค่นั้นเองก็คือธาตุดินน้ำลมไฟมันไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
ขอให้ท่านเข้าใจนะและแก้ไขเสีย
คุณผู้ชมที่รับชมรายการนะคะสิ่งที่สรดาวันได้พูดไปในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยต่างๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรแค่เราได้แก้ไข ตามหลักฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆนะคะก็ทำให้สิ่งที่แบบ มันมากวนใจขัดใจเนี่ยก็ทำให้หายไปได้แล้วก็ราบรื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็อยากจะเชิญชวนชาวพุทธนะคะที่รับชมรายการก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้นะคะที่
ก็แจ้งมาได้
วัดเพลงนะคะ
ที่มีปัญหาในวัดอะไรบ้างก็
ใช่ค่ะหรือว่าจะมีปัญหา
แจ้งมาทางคุณสารัน
ก็แจ้งมาได้ที่ทางรายการเราจะขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะสำหรับโครงการที่สร้างองค์พระในกรุงเทพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะซอ
ค่ะ ก็เราได้กำหนด <coughs> วันที่จะประดิษฐานองค์พระพุทธชินราช ก็ประมาณวันที่3วันอาทิตย์ที่ 3เดือนหน้านี้กรกฎานะคะเพราะว่า
อืม
วันที่3เนี่ยแปลว่าอังคารความมีพลังความรุนแรงคือเหมือนกับเปรียบเหมือนความเป็นนักรบ
โอ้ค่ะ
นะคะแล้วก็วันอาทิตย์คือผู้นำเลข 1นะคะวันอาทิตย์คือผู้นำในการ
ผู้นำ
<coughs> ต่อสู้หรือมีพลังนะคะแต่ว่าแล้วก็วันนั้นพอดี5ค่ำแปลว่าเป็นพระ เป็นเลขของพระนะคะเพราะฉะนั้นมันเข้ากันกับพระองค์นี้มากทีเดียวนะคะก็เลยได้ <coughs> คือเข้ากัน3อย่างไงก็เลยได้วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังไปดูติดตั้งอยู่ที่ขาเสาทางด่วนนะคะ คำว่าต้องพิงเสาอ่ะแล้วก็จะทำศาลาสวยๆเลยนะคะแล้วก็องค์พระท่านจะอยู่ภายในศาลา ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วคงจะได้ดูว่าท่านจะสวยงามสักแค่ไหนนะคะ อันนี้จะ <coughs> ศาลอันนี้ องค์พระพุทธชินราชนะคะก็จะ สร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นคือเรามีปัญหาเรื่องของรัฐบาลเนี่ย เป็นมาตั้งกี่ยุคกี่สมัยที่มีการยึดอำนาจอยู่ตลอดเวลา
อืม
พอเข้ามาป้ายต้องแก้ไขไม่มีเสื้อผ้าตากป้ายเข้ามา
นะคะเพราะฉะนั้นวิธี แก้ไขเราจะ คือมีการก่อม็อบมาไม่รู้ตั้งกี่สิบร้อยม็อบแล้วก็ไม่สำเร็จ ซึ่งผู้ที่ก่อม็อบก็ไปติดคุกบ้างอะไรพวกนี้ขึ้นศาลมันตั้งกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็เป็นการที่แก้ไม่ได้
ค่ะ
นะคะวิธีที่แก้ได้เราชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้องมีความศรัทธาในเรื่องของ พลังขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเราต้อง เชื่อถือศรัทธาท่านเพราะท่านเป็นชาวพุทธมันการแก้ปัญหามันง่ายนิดเดียวเพียงแต่ท่านจะต้องอัญเชิญไปอยู่ที่หน้า <coughs> อยู่ตรงช่วงที่เป็นฟุตบาทก็เรียกว่าไม่ต้องมีคนเดินสัญจรมากนะคะแล้วก็ให้ท่านเนี่ย ตั้งประจันหน้าไปที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิซึ่งประวัติอนุสาวรีย์เนี่ยทุกท่านก็ทราบดีว่า ในอดีตเนี่ย วิธีการ ก่อสร้างอันนี้ก็คือเอาวิญญาณของทหารเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ลงไปฝังทั้งเป็นนะคะพูดง่ายว่าวิญญาณนี้ก็มีพลังที่แรงมากนะคะก็จะ ทำให้แล้วก็เอากระดูกของทหารที่เป็นรบมาเนี่ยก็มาฝังไว้ที่นี่คือรวมกันหมดของ
อืม
ในเรื่องของทหารทั้งหมด <coughs> เพราะฉะนั้นก็จะเกิด
ค่ะ
วิญญาณทหารเนี่ยวนเวียนอยู่ณอนุสาวรีย์นั้นเพื่อจะมีการยึดอำนาจ ของคนทั้งประเทศนี่หมายถึงว่าทิศทางที่ ที่เราตั้งพระเนี่ยเขาจะต้อง มาจากทางที่มาจากวิภาวดีก็คือพูดง่ายมันส่งผลถึงคนทั้งประเทศ
อืม
นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอีสานเนี่ยโดนหนัก
ค่ะ
เพราะว่ามันมาทางวิภาวดีนะคะจะต้อง มีผลกระทบเกี่ยวกับการยึดอำนาจโดยตรงเช่นจนลงทุกคนนะคะชาวไร่ชาวนาก็ มีความยากจนข้นแค้นทำมาหากินลำบากนะคะวิธีนี้คือการที่เราจะ ให้พลังขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประจันหน้าปะทะกับวิญญาณทหารเพื่อสกัดไม่ให้วิญญาณนี้ออกมา ทำการยึดอำนาจได้อีกต่อไปนะคะการแก้ปัญหาแบบนี้มันเป็นเรื่องที่คือเราไม่ต้องไปต่อสู้กับใครนะคะไม่ต้องไปลบราฆ่าฟันไม่ต้องไปฟ้องร้องทางคดีให้มีเรื่องเยอะแยะไปหมดซึ่งท่านก็ต้องปวดหัวในการที่ต้องไปแก้ความแก้คดีทุกศาลอันนี้เราไม่ต้องนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เข้าไป ช้อลดาวัลย์เนี่ยได้เข้าไปดูฮวงจุ้ยนะคะในอุโบสถแล้วก็ได้เดินวนรอบองค์พระนะคะ3รอบ แล้วก็ดูฮวงจุ้ยหลักต่างๆภายนอกบริเวณวัดแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะเดินไปที่ทางเข้าวัดนะคะช้อลดาวัลย์ ค่ะ แล้วก็ที่แห่งนี้นะคะเป็น โบราณสถานนะคะวัดเพลงซึ่งแต่ก่อน
โบสถ์นี้เก่าแก่มากแล้ว
ใช่ค่ะอยากจะให้
หลวงพ่ออู่ทองค่ะ
หลวงพ่ออู่ทองหลวงพ่ออู่ทองมีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างคะซ้อ
ศักดิ์สิทธิ์มาก พอแก้ฮวงจุ้ยสั่งให้เปิดไฟแป๊บเดียวคนเข้ามาเนี่ย12คนเนี่ย
โอ้
ซึ่งเขาไม่เคยมาเลยนะ
ค่ะ
คือท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ทำให้ถูกต้องแค่นั้นก็จะได้เห็นผลแบบเร็วมากทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่วัดแห่งนี้นะคะคือมันอาจจะดูแบบว่าไม่ใหญ่มากนะคะซ้อ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็
โบสถ์ท่านศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ การเดินทางมาที่วัดเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งอยู่ใกล้กับวัดสักใหญ่ซึ่งเราจะต้องผ่านคลองวัดสักใหญ่มาก่อนนะคะ ก็
อยู่ในชุมชน
อยู่ในชุมชนนะคะทางเข้าเนี่ยอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่าก็จะมีที่จอดรถนะคะให้กับ คนที่มาทำบุญที่วัดแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในจุดที่เป็นป้ายวัดนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ย จะเห็นว่า จะมีรอยปิดตรงนี้คือจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกชื่อว่าวัดเพลงร้างแต่ว่า
อ๋อตอนนี้แก้ล้าง
หลังจากนี้เนี่ยแก้แล้วก็ได้มีการทาสีปิดใช่
คือไม่ล้างแล้วไม่ล้างแล้วค่ะ
ซึ่งก็หลังจากที่ช้อลดาวัลย์ได้มาดูหลักฮวงจุ้ย
ใช่ค่ะ
แก้ไปแล้ว
บริเวณจุดนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีที่จอดรถนะคะทางด้านข้างนี้ให้สามารถจอดรถได้หลังจากนั้นเนี่ยพอจอดรถเสร็จก็เดินเข้าไปตามทางนี้นะคะประมาณ300เมตรก็จะถึงทางเข้าวัดนะคะก็จะเขียนป้ายว่าวัดเพลงก็สามารถเข้าไปกราบไหว้พระทางด้านในได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่พื้นที่นะคะตั้งอยู่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับวัดเพลงเลยก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ได้พูดถึงที่ตั้งของวัดนี้พิกัด
ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่3วัดเพลงที่นี่เรียกว่าหมู่3บางขนุนนะคะ
หมู่ 3
สีแดงๆอะไร
เราก็เป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อบางออนกฤษพึ่งนะคะ
สีแดง
จุดวัดเพลงที่เราตั้งอยู่ถ้ามาจากทางอำเภอบางกรวยนะคะคือมาจาก
ๆอะไร อ๋อ เสื้อ อ๋อนิ่ง
การไฟฟ้าพระราม7นะคะ มาอำเภอบางกรวย
อ๋อ
ก็จะเป็นทางบังคับเราเลยนะคะ เข้ามา ประมาณ 500 เมตร ก็จะถึงวัดเพลงร้าง วัดเพลงร้างนี่มีเป็นประวัติอันยาวนาน
ครับ
สมัยที่อเจ้ากำลังดังก็จะมีการตามรอยอเจ้า
อ๋อ
ก็จะมีจากมหาลัยจุฬา
อ๋อ
อ๋อ
ธรรมศาสตร์มหาลัย จุฬาก็มาเป็นทีมงานของคนญี่ปุ่น สมัยก่อนจะมีคนมา
ค่ะ
โอ้
เที่ยวเยอะมาก
เหรอ
ครับ
ทีมเบียร์สิงห์
แล้วทำไมอยู่ๆล้างไปล่ะเนาะ
คือตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองไม่ทราบว่าล้างเพราะอะไรสมัยก่อนจะเป็น ของทหารนะคะเป็น
อ๋อ
ค่ะ
ที่พักรบของพระเจ้าอู่ทองนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากสมัยก่อนจะมีการมาถ่ายทำทีวี
อ๋อมีการถ่ายทำละครอะไรอย่างนี้ด้วย
หนัง ใช่ค่ะ ทีนี้มันจะมีเอกลักษณ์ของวัดเพลงร้างจะมีต้นไทรที่ใหญ่ ๆ เลยค่ะ แต่พอดีว่าปี54น้ำท่วม
อ๋อ
อ๋อ
ต้นไทรต้นนี้เขาจะคุมโบสถ์วิหาร
โอ้เหรอ
รากเขาคุมไปเลยค่ะ
คุมมิดเลยเหรอ
คุมไปเลยทีเนี้ยบังเอิญว่ามันมีคนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าต้องตัดรากเพราะมันรกใช่ไหมคะ พอตัดเสร็จ
โอ
รากที่คุมโบสถ์ที่โบราณสถานที่ดังอะนะทุกคนจะรู้จัก
้
มันก็เลยตายความเสียหายก็เกิดขึ้นคือมันชำรุดทั้งหมดเลยถล่มลงมาค่ะ ก็เหลือองค์พระประธานองค์ใหญ่ปัจจุบันนี้ แต่ไม่เสียหายนะคะ พระไม่เสียหาย
เอาตัวโบสถ์เท่านั้นที่ถล่ม
ใช่ค่ะ
น้ำไปถึงข้างในไหมครับ
ก็
เข้าไปข้างในเนาะ
เข้าไป ไม่ถึงแต่ว่าอยู่รอบๆค่ะ
ปิ่มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ท่านจะสูงมาก
เอาท่วมรอบๆค่ะ
แต่ว่าต้นไทรที่คุมชาวบ้านตัด
ค่ะ
อาจจะหวังดีหรือหวังไม่รู้ก็ได้ค่ะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
คือ คือ
ก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวนะคะ
มาเที่ยวนะ
จากอำเภอบางกรวยมาง่ายนิดเดียวนะคะ ก็คือมาตรงดิ่งมาเลย
แต่ว่า ชื่อมันไปซ้ำกันวัดเพลงมีสองที่
ใน กทมค่ะ
ใช่
ครับอันนี้เส้นทางนี้มาวัดด้านหน้าคือวัดสักใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วัดสักใหญ่ก็จะมาเดินทะลุปกติเขาจะเดินทะลุกัน เที่ยววัดสักน้อย
อ๋อ
วัดสักน้อยพี่ลองเข้าไปดูนะ
อ๋อ
คือเหมือนกันเลยจะมีต้นไทรคุม
อันนี้เราอยู่พื้น
ไม่เจริญกว่าไหม เหรอ
คนจะมาที่นี่มากกว่า
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าความขลังเนี่ยก็จะเหมือนที่นู่นเพราะว่ามันมีต้นไทรเหมือนที่นี่แต่ว่า
อแสดงสักน้อยนี่ไม่มีคนเข้า
ยังครอบคลุมอยู่คือความน่ากลัว
เหรอ
วัดสักน้อยจะน่ากลัวกว่า เพราะว่าของเราเป็น
อยู่ไกลไหม
เดินไปแต่ไกลนะคะ ถ้าเดินไปแต่ว่าเราเข้าถึงนะ พี่ไปแป๊บเดียวนะ
ครับ
เลยจากวัดสักไปใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังเป็นยังไงมันล้างไหม
มัน ล้างเหมือนกัน
อ๋อเห็นไหมไม่ได้แก้
ครับโอเค
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้ รับการต้อนรับนะคะจากทางผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะที่ช้อลดาวัลย์เนี่ยได้เข้ามาที่วัดเพลงแห่งนี้ค่ะก็ทางด้านหน้าค่ะก็จะเป็นป้ายของวัดเพลงอยากจะให้ช้อลดาวัลย์เนี่ยได้
พูดถึง
พูดถึงเรื่องป้ายนี้แล้วก็แนะนำสิ่งที่ควรจะทำ
ไม่ใช่ตะกี้ ค่ะก็ ป้ายวัดนี่มันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วดิเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดูสวยงามและมั่นคงเราจะเอาไวนิล มา มันไม่แน่นอนไม่มั่นคงไงเพราะฉะนั้นมันต้องแก้ไขซะมันทำป้ายมันก็ไม่ได้กี่ตังค์นะ
อื มอืมอืม จ้ะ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 
ก็เขียนป้ายให้โดดเด่น
อืม
สีแดงสีเหลืองก็ว่ากันไปนะคะ
จ้ะอืม
แล้วก็ไม่ให้มีใครเอาเสื้อนี่มาตะกี้เห็นพาดอยู่นะ
อ๋อยังอยู่
ใช่
ก็จะ
ค่ะ
มีเสื้อ
พลาดอยู่
ไอ้ยังอยู่เหรอ
ส้มๆพาดอยู่
ยังอยู่
ใช่
ตายละเขาไม่สนใจเลยอ่ะ
ค่ะอืม
อันนั้นเขาไม่ใช่ชาวพุทธแล้วมั้งเนี่ย อันนี้คือเราต้องเอาออก
จ้ะจ้ะ
นะเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ซะ
อ่า ได้ค่ะ
อันนั้นเป็นไวนิลใช้ไม่ได้เอาให้มั่นคงนะคะค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะที่แนะนำ
ค่ะ
ค่ะช้อลดาวัลย์นะคะก็ได้แนะนำผู้ใหญ่นะคะในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็แก้ไขเรื่องของป้ายวัดเพลง นะคะก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่บางออนกลีบพึ่งนะคะผู้ใหญ่ตำบล
หมู่3ตำบลบางขนุน
หมู่ 3
ตำบลบางขนุน
ตำบลบางขนุนนะคะอำเภอ
บางกรวย
บางกรวย ก็ที่ในวันนี้นะคะได้มาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับวัดเพลง
ประวัติความเป็น
ให้กับเราให้ฟังนะคะว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะคะ
เชิญชวนมาท่องเที่ยว
แล้วก็ เชิญชวนนะคะคุณผู้ชมที่รับชมรายการก็สามารถมาท่องเที่ยวที่วัดเพลงแห่งนี้แล้วก็ เป็นวัดที่มีความสำคัญในเรื่องของประวัติศาสตร์เพราะว่ามีหลวงพ่ออู่ทองนะคะก็เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะก็สามารถมาสักการะบูชาแล้วก็กราบไหว้ได้นะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ